เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้นำมาจากหนังสือชื่อ ชุมนุมเรื่องสั้นของพุทธทาสภิกขุ ท่านพุทธทาสภิกขุเขียนไว้ในบทหนึ่งว่า จะมีชีวิตเป็นคนอยู่อย่างไรจึงจะไม่ขาดทุน ฉันอยากให้เพื่อนมนุษย์ของฉันทุกคนคิดปัญหาข้อที่ว่า ถ้าเราจะไม่เป็นคนชนิดที่เหมือนกับเขา แต่จะเป็นอย่างของเรา เราจะต้องเป็นอย่างไรจึงจะไม่ขาดทุน บางคนคงจะย้อนถามฉันว่า การเป็นคนอยู่ทุกวันทุกวันนี้ต้องลงทุนด้วยหรือ เห็นมีแต่ลงทุนเรียน ลงทุนค้าหรืออะไรทำนองนี้ทั้งนั้น ไม่เห็นมีใครลงทุนในการเป็นคนเลย ฉันต้องขอโทษในการที่ฉันมีความเห็นว่า การเคลื่อนไหวของเราทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการทำหรือเป็นการรับผลของการทำล้วนแต่เป็นการลงทุนในการเป็นคนไปหมด เราลงทุนลงแรงวิ่งแล่นไปในวัฏสงสาร ลงทุนมาเกิดเป็นคน ลงทุนในการดำรงชีพเป็นอยู่ ต้องหัวเราะ ต้องร้องไห้ อิ่ม หิว รัก โศก เพลิน หงอย ไปห้องน้ำ ไปห้องส้วม ป่วยไข้ หาย สบาย กระทั่งตายเพื่อเกิดใหม่ในที่สุด ทั้งหมดนี้เป็นการลงทุน เรียนเพื่อรู้ แล้วเข็ดหลาบในการที่จะไม่ต้องกลับมาวนเวียนเป็นเช่นเดียวกันต่อไปอีก ฉันเห็นว่าทั้งการทำและการรับผลของการกระทำ ทั้งดีและชั่วทั้งหมดนั้น ล้วนแต่เป็นการถูกธรรมชาติบังคับให้เราทำและเป็นไป เป็นการลงทุนเรียนเพื่อให้เรากลายเป็นผู้สามารถขึ้นอยู่เหนือกฎเหล่านั้น คือนิพพาน ถ้าเราไม่ลงทุนด้วยการลองมาเป็นคนดูซะก่อน เราก็จะไม่มีความรู้อะไรเลยในการที่จะถอนตัวขึ้นให้พ้นจากการที่จะต้องเป็นคน หรือเป็นสัตว์ไปยังไม่มีที่สิ้นสุด เราลงทุนด้วยการทนเป็นคน เพื่อเรียนรู้และสอบไล่ให้ถึงขั้นที่จะไม่ต้องเป็นคนอีกต่อไป การตายช่วยอะไรเราไม่ได้ในข้อนี้ เพราะเราจะกลับมาเกิดอีก เว้นไว้แต่เราจะเป็นคนให้ครบถ้วนตามหลักสูตรเสียก่อน คือเป็นคนชนิดที่มีกำไรไม่ขาดทุน หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ ศึกษาให้รู้จักการเป็นคนด้วยการเคยเป็นคนเสียอย่างเต็มที่ จนตนสามารถเอาชนะอยู่เหนือการเป็นคนของตนได้นั่นเอง เราจะเป็นผู้มีกำไรประจำทุกวันทุกวันได้ ด้วยการที่เรามีทุกข์กับใครไม่เป็น ไม่ว่าเหตุการณ์อย่างใดจะเกิดขึ้น และเราจะงบยอดกำไรเด็ดขาดในขั้นสุด ในการที่เราเข้าถึงขีดที่ความทุกข์ไม่อาจเกิดขึ้นอีกต่อไป บางคนอาจจะถามว่า ถ้าเกิดมาทำงานได้รับผลสำเร็จร่ำรวยสมบูรณ์พูนสุขด้วยเกียรติและทรัพย์แล้ว ยังจะว่าขาดทุนในการเป็นคนอีกหรือ ฉันตอบได้ว่า การสมบูรณ์พูนสุขนั้นก็เป็นเพียงการลงทุนอย่างหนึ่งหรือตอนหนึ่งของการลงทุนในการเป็นคนเท่านั้น คือเป็นการลงทุนเพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่า มันก็เป็นของหลอกๆเช่นเดียวกับการตกระกำลำบากเหมือนกัน ครั้นเรารู้จักมันอย่างถูกต้องแล้วเราก็จะเป็นคนมากขึ้นอีกจนกระทั่งเป็นคนเต็มที่ เพอร์เฟกต์โดยทุกๆทางในการที่จะบริสุทธิ์สว่างไสวและสุขเย็น ความสมบูรณ์พูนสุขจึงเป็นเพียงการลงทุนเท่านั้นยังหาใช่ผลกำไรแห่งการเป็นคนไม่ ก็ถ้าใครหลงเอาต้นทุนมาใช้จ่ายเสียอย่างกับว่ามันเป็นผลกำไรแล้ว คนนั้นก็จะหมดกระเป๋าเลย แล้วเขาก็จะต้องฟุบหน้าร้องไห้กับพื้นดินตรงที่เขายืนนั่นเอง ไม่เชื่อ ใครลองใช้ความสมบูรณ์พูนสุขในฐานเป็นผลกำไรของชีวิตดูเถิด เชิญท่านลองค้าการเป็นคนของท่านดูเรื่อยๆไปเถิดท่านจะเห็นเอง พุทธทาสอินทปัญโย หอสมุดธรรมทาน ชัยยา 19 มีนาคม 2486